พี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็สิเอาใส่ลายผ้าถุงสู่เบิ่งคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าลายบักจับน้อยพี่น้องลายบักจับน้อยหรือว่าลายโคมสามพี่น้อง เป็นมีน้อยพี่น้อง มีน้อยก็มีหลายลายหลายหยังล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่ามีน้อยพี่น้อง มีน้อยมีลายบักจับน้อยหรือว่าลายโคมสามก็ว่าได้พี่น้องก็แล้วแต่ผู้เอิ้นไปดอกพี่น้องสูตรบ่ตายตัว เรามาตัดผ้าถุงพี่น้อง เป็นมีขาวดำหรือว่าเฮาอยากย้อมสีใดก็ได้หมดคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นสูตรบ่ตายตัวดอกลายใดก็ได้ ย้อมสีใดก็ได้นุ่งได้หลายโอกาสหลาย งานพี่น้อง มันจะงานใดๆงานขาวดำงาน ใดๆก็นุ่งได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ งานแล้วแต่ผู้มักดอกพี่น้องลายใดก็ได้มีหลายลายแล้วแต่เฮาสิมักไปพี่น้อง อยากเฮาอยากมักลายใดเฮาก็มัดไป ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะก็มาถ่ายสู่เบิ่งล่ะพี่น้อง ลายนั่นแน่ลายนี่แน่สู่เบิ่งล่ะพี่น้อง เพื่อเอาไปมัดเป็นน้ำแนวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ถ่ายลายนั่นลายนี่มาเบิ่งแล้วก็กดอันนิ้วโป้กัดกดไลค์กดแชร์ยายรัตมัดหมี่นำแน่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจยายรัตมัดหมี่นำแน่อาจจะเบิ่งซื่อๆได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจยายรัตมัดหมี่นำแน่ยายรัตมัดหมี่ก็สิก็มีคนเบิ่งหลายก็มันถ่ายเบิ่งลายนั่นลายนี้พี่น้อง คันบ่มีผู้เบิ่งหลายก็ บ่มีคนเห็นยายรัตมัดหมี่ก็บ่มันถ่ายเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดนิ้วโป้ใต้คลิปให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ